ขูดปลาค่อใหญ่ครับ ง่ายดีคือกันครับ บ่ได้เสียเงินจักบาท
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งการทำไม้ถอดเกล็ดปลาครับ แบบง่ายๆ ครับ นี่ครับไม้ นี่ครับ รูปร่างลักษณะเป็นแล้วครับ เพราะว่าถากเอามือถาก ขัดให้มันจับง่ายครับ แล้วแต่เอาครับ อยากจะใช้นั่นถากเอา นี่ครับเฮ็ดแบบง่ายๆหาไม้เศษมาเฮ็ดก็ได้ครับ ไปขูดเกล็ดปลาครับ เคี่ยนหน่อไม้ก็ได้ครับเคี่ยนหน่อไม้เอามาซุปก็ได้คือกัน แบบง่ายแบบประหยัดหาไม้เศษมาเฮ็ดครับ แค่ไม้เศษนิดเดียวคือเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปขูดเกล็ดปลาให้เบิ่งครับ ครับ หลังจากทำไม้ถอดเกล็ดปลาแล้ว เอามาขูดครับ ว่ามันง่ายส่ำใดครับ ขูดปลาค่อใหญ่ครับ ง่ายดีคือกันครับ บ่ได้เสียเงินจักบาท เสียแหน่อยู่ดอกค่าตะปูครับ บ่หลายบาทดอก บ่พอบาท พี่น้องท่านใดสนใจ อยากทำไปใช้ลองเบิ่งก็ทำได้ครับ แบบง่ายๆ เบิ่งอยู่ในคลิปผมนี่นะครับ ว่าทำจั่งใด ง่าย บ่ได้เสียเงินครับ ดีกว่ามีดอยู่นะครับ มันบ่ถืกมือครับ น่าเอาไปทำใช้ลองเบิ่งครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ ฝากพี่น้องต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ